ได้ฉีดแล้วหรือ
ได้ฉีดแล้วเมื่อเช้าก็ฉีดมาโดสหนึ่ง
ฉีดยาวัคซีน
ฉีดเขา เอาแต่เช้าเลยเนี่ย
ฉีดคนที่บ้านหรือ
ข้างๆ
เหม็นน้ำมันไหม
ไม่เหม็นหรอก
ก็ม่วงว่าเด็กปงเด็กปั๊มเอ้า โอ้ยชีวิตนี่นะ
เขาห้ามเด็กปั๊มหรือไง
เขาไม่ห้ามหรอกเด็กมันทำงานอยู่
เคยกินจะเจอกลิ่นน้ำหอมอะ รอมาเจอกลิ่นพวกแก๊สโซฮอล์พวกเบนซินนี่ดิ ยิ่งดีเซลแล้วฉุนกึกแล้วเอ้ย เอ็งลองโขกมาสิ
ฉันถอดได้ไหมจะได้พูดอะไรที่มันถนัดหน่อย
ฉันก็อยากถอดนั่นแหละแต่ว่ามันถอดไม่ได้
ใครสั่งหรือ
ก็จะมีใครแล้วก็คนเดียวนั่นแหละ
พ่อแม่ละมั้ง
ผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
อ้าว
นั่นแน่ ไอ้นี่ไม่ธรรมดา
ซุกเอาไว้ให้เพื่อนที่นครนายก
นั่นแน่
สงสารมันไม่ค่อยมีตังค์
รู้ไงเขาไม่มีตังค์
รู้
ล่าสุดเนี่ยเขาเปิดร้านใหม่ เขาสั่งชิงช้าสวรรค์ไปให้เมียเนี่ยเกือบ200,000
จ้ามันก็รักกันดีนั่นแหละมันก็แกล้งพูดไปงั้นมันทิฐิไอ้เนี่ย
ไอเฮียเนี่ย
นี่ก็เอาไว้ให้เพื่อนนี่แหละเอาไว้ให้น้องเนี่ยมันคงไม่มีเงินทุนเงินรอน
เอาไว้ให้ผู้ชายหรือไว้ให้ผู้หญิง
เอาให้เพื่อนเอาให้เพื่อนที่อยู่นครนายก
ให้มันจริงกันนะ ไม่ธรรมดานะเรานี่หลุดสิ
เขาเอาบ้านผมไป
เขาเอาบ้านเองไปเหรอ
บ้านไปแล้ว
บ้านเองด้วยเหรอ
บ้านฉันด้วยเพราะฉันไม่มีบ้านอยู่แล้ว
เหรอเอาใครเอา ใครเอาทำไมไม่มีบ้านอ่ะใครเอาไปแล้ว
ไม่มีใครเอาไปหรอก
เขาโกงเราหรือเปล่า
เขาไม่ได้โกง
เอาไปเฉยๆนี่นะ
เขาก็แค่หลอกให้เราเซ็นนู่นเซ็นนี่แค่นั้นเอง
ให้เขาไปเถอะ
น้ำตาไหล
โอ้โหมันก็ให้อยู่แล้ว
เพราะมันเป็นทำมาร่วมกันมันเป็นสินทรัพย์ร่วม
ขอกันดีๆก็ให้
นี่มันเอาลูกเอาหลานมาบีบบังคับ
ตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอก
ใช่บางทีไปมีผัวใหม่ด้วย
ก็จะเอาเงินตรงนี้ไปเลี้ยงผัวใหม่เขา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครน่ะ
ไอ้เหลือง
นอกจากจะเล่นบอลเก่งแล้ว
พูดเก่ง
สอนรู้สอนเห็นแล้วนี่เรามาซ้อมกันไม่มีใครมาส่งมาซ้อมกับเราหรือ
เฮ้ยวันนี้มันวันแข่งแล้ว
อ๋อเหรอ
ยังอย่าข้ามอย่าข้ามเล่นอย่าข้ามดิ
เอายัง
เล่นรู้มากอะ เล่นไปตามช็อตตามเรื่องมาเนี่ย จะเลิกอยากเลิกเร็วจังจะไปหาใครถามจริงวะ เมียก็อยู่แล้วหาใครวะ
ฉันก็ไปเหมือนกัน
จริงป่ะถามจริงหนู
มันก็มีผู้หญิงกันทุกคนนั่นแหละ
มันผู้หญิง
ก็ไปฟังอะไรมัน
จะรีบกลับไปไหนเนี่ยรีบกลับแล้วหายต่อมไปเลยเนี่ย พฤติกรรมแปลกๆเหมือนตอนติดอีปูใหม่ๆแบบนี้แหละ หนีรีบหนีแล้วเข้าปั๊มจนมันตลอดเลย